เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีใครตื่นเช้ามาดูคลิปกันบ้างไหมครับนี่วันนี้อยู่กับชุดตัวผู้หญิงประจำขั้นซีซั่นที่ สี่สิบสอง คราวที่แล้วใส่ชุดชายไปแล้วรอบนี้มาเล่นชุดหญิงกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพาไปดู skin ปืนใหม่ในตู้สุ่ม Weapon Royale ครับรอบนี้เป็นคิวของปืน AC80 Royal Warrior skin อาวุธนักรบอดีตการบวกระยะสองบวก magazine หนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะฮะแม่ค่าสถานะไม่ค่อยเท่าไหร่นะเด่นเรื่องการยิงไกลนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ออร่าที่ตัวปืนนี่สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ปืนสีทองกระแทกหน้านะครับเอฟเฟกต์คือแบบว่านวลมากยิ่งมาถือคู่กับชุดนี้ก็ยิ่งฟุ้งฟิงเข้าไปใหญ่นะครับ ส่วนของรางวัลในตู้ก็เปลี่ยนใหม่พอสมควรเลยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนนานหรือยังนะครับเพิ่งสังเกตเหมือนกันอย่างเจ้าปืนคอร์ดอันเนี้ยมันจะอยู่ในกล่องสุ่มแต่ว่า จี เอ็ม อ่ะเอามาใส่อยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับถ้าใครสุ่มโชคดีก็อาจจะได้ถาวรไปใช้นะเนี่ยพาราฟอลอันนี้ก็เป็นปืนกล่องนะครับฟาร์มาสอันนี้ก็ปืนกล่องมีสกาด้วยพลาสมาเหลืองอันนี้ผมก็ยังไม่มีนะจำได้เลยตอนนั้นมันอยู่ในกล่องผมสุ่มแค่ชั่วคราวมารีวิวนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะสุ่ม skin ปืนแบบถาวรให้ดูกันแล้วกันนะเพื่อจะได้ skin ปืนกล่องอันอื่นๆด้วยวันนี้มีคูปองอยู่เจ็ดหกแปดใบมาดูกันว่าต้องใช้กี่ใบนะครับป้าบที่หนึ่ง สิบใบแรกเกลือแน่ๆอยู่แล้วคงไม่ต้องลุ้น นั่นยี่สิบสี่ชั่วโมงมารัวเลยโอ้โห เค็มๆลองท้องมาก่อนนะรับสองมาสามมาเฮ้ยได้ เอ็ม หกสิบ ซอสแมนแน่ถาวรมาหนึ่งแล้ว ต่อไปรอบสี่ รอบห้า รอบหก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย อ้าว มาแล้วเก้ารอบนะปกติต้องสิบกว่ารอบนะครับแต่ว่าวันนี้เก้ารอบแถมได้ เอ็ม หกสิบ ถาวรมาอีกหนึ่งกระบอกด้วย เฮ้ยได้พลาสมาเหลืองด้วยนี่หว่า <laughs> skin นี้กำลังอยากได้อยู่เพราะว่าพลาสมาผมยังไม่มี skin ถาวรใช้เลยนะครับโอเคเท่ากับวันนี้เก้ารอบได้ถาวรทั้งหมดสามกระบอกแม่สุ่มหนึ่งได้ถึงสาม ในส่วนค่าสถานะของ skin นี้มันบวกระยะสองบวกแม็กหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งไอ้ลบความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยไม่มีผลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะนับแค่บวกระยะสองกับ magazine ยิงไกลแล้วก็กระสุนเยอะนั่นเองนะถ้าเอาไปเทียบกับ skin อันก่อนหน้านี้ผมว่ามันก็สูสีนะครับเพราะว่า skin นี้มันบวกแม็กบวกเจาะเกราะลบแม่นยำ ถ้ายิงไกลๆอ่ะอันใหม่น่าจะดีกว่า แต่ถ้ายิงทั่วไปเนี่ยอันเก่าก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ใช้งานจริงๆผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากหรอก คิดซะว่ามันเป็นของใหม่ที่มีความสวยเพิ่มเข้ามาให้ใช้ก็แล้วกันนะฮะ สรุปวันนี้สุ่มไป เก้า รอบ เก้าสิบ ใบ ยังถือว่าเลขลัคกี้ไม่ตันนะฮะ ความสวยก็ประมาณนี้ แต่จะสวยขนาดไหนเมื่ออยู่ในเกมก็ต้องไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับปืนนี้ผมเคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้ว ทั้งแบบมี skin และไม่มี skin นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย กดดูได้ที่ตัว ไอ มุมขวาบนจอนี้เลย สำหรับคนที่ดูใน YouTube นะฮะ แต่ถ้าดูใน Facebook แฟนเพจ เนี่ย ก็พิมพ์ใน Google ก็ได้ว่า AC80 PojzPlaza รับรองว่าเจอแน่นอนนะครับ มาวันนี้เรามาดู skin แรกที่อยู่ในตู้สุ่ม Lucky Royale ของเจ้าปืนนี้กัน บวกระยะสองนะฮะ ลงกันที่หอนาฬิกือในรอบกี่วันก็ไม่รู้ เฮ้ย จะแย่งปืนพี่เหรอน้อน พี่ลงมาถึงก่อนนะธนชาติ ปับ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  ต้นเกมหยิบอะไรก็เอาหมด ปับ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 เฮ้ย เล่นอะไรกัน ปับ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  เล่นอะไรกันอย่างเยอะ โอ้ยเบาเบาน้อน เบาน้อนพี่มีแต่ฟาร์มาร์ท เอ้า ได้แล้วนี่ไง AC80 ของฉัน โอ้ เดี๋ยวปุ่มค้าง ถอยตั้งหลักแป๊บ คนมันเยอะไป ปืนชาร์จไม่มีเราต้องถอยมาเล่นไกลๆ ยิงกันยับเลยนะ ทางขวา ดักหลอยตรงนี้แหละ แม่ เอากระโดดขึ้นมาอย่างนี้ <laughs> ติดหัว สี่ร้อย โยนฟาร์มาสทิ้งเลย เป็นปืนที่ยิงหัวแรงมาก แต่ว่ากระสุนมันลั่นช้านะ ถ้าเป็น skin ลั่นสองอะผมว่ามันน่าจะดีนะครับ อันนี้มันบวกแม่นยำ ถ้ายิงใกล้ๆเนี่ยไม่มีผลเลย skin นี้ ใครก็ขึ้นไปเล่นอะไรบนหลังคาบ้าน ขึ้นไปซ่อมกระเบื้องบ่อนี้ ตัวตึงนี่หว่า พี่ฟอร์ดตัวตึง ผมถอยก่อน ไอ้ที่ถอยนี่ไม่ได้ตั้งหลักนะ ถอยเพราะกลัวล้วนๆ โอ้ย เบาน้อน ขอพี่หาปืนชาร์จแป๊บ มา พร้อมล่ะ เติมเลือดก่อนได้ไหม เติมเลือดก่อนได้ไหม เอาเลยอ่ะเพื่อน เอาเลยโว้ ขวาก็มาซ้ายก็มี วิ่งดีเอ เอาไงพี่ฟอร์ด เอาไงพี่ฟอร์ด จุกด้วยนะคนนี้ จุกไปจุกมาระวังหงายนะ เขายิงกับใครอ่ะ วิ่งยิงใหญ่เลยน่าจะดีด แปะกับระเบิดทิ้งไว้ก่อน ชอบวิ่งนักใช่ไหม เดี๋ยววิ่งมารอบนี้หงายแน่นอน ช่วงนี้เล่นเกมต้องคอยระวังนะ ชอบเจอพวกตัวตึงแต่งไก่ลงมาไล่ยิง ประมาทไม่ได้เลย ประมาททีมีหัวสั่น แต่เขาไม่ตามผมนะ สงสัยจะติดตัวอื่นอยู่ เสียงปืนเหมือน เอส วี ดี เสียงแบบเอาค้อนเคาะกำแพงอะ ป้อง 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 นี่ปะ แม่ไม่อยู่แป๊บเดียว รวยเลยนะ มีหมวกสามใส่ มานี่ดิ อ่ามาอย่างนี้ สวยดิ ไปคุยกับระบูดก่อน <laughs> ผมเทพโนหนึ่ง โนหนึ่งหรือจะสู้แตกหนึ่ง สวยพี่สวยกันเลยทีเดียว น่าจะเป็นคนที่เล่นเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเอา ไอ ดี อื่นมาเล่นนะ พิ้วพอสมควรเลยนะครับเนี่ย จะว่าไปผมก็ไม่ได้มาลงหอนาฬิกานานแล้วนะเนี่ย น่าจะร่วมๆสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งครับ เปลี่ยนไปลงที่เมืองอื่นบ้างคนดูจะได้ไม่เบื่อ แต่ถ้าใครมีเมืองแปลกๆที่อยากให้ผมไปลงเนี่ย เม้นบอกเอาไว้ได้นะครับ ถ้าเม้นไหนโหวตกันเยอะเนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนไปลงตามที่คนดูขอ เฮ้ย ผู้ใดยิงอะไรกัน เสียงลั่นมาถึงนี่ ระยะนี้นี่ชอบเลย แม่ โอ้โห ล่วง เนี่ยระยะบวกสองถ้ายิงไกลๆมันจะดีแบบนี้นะครับ คือความแรงอ่ะมันจะไม่ลดลง มันจะใกล้เคียงกับยิงใกล้ๆ เนี่ยต้องไกลประมาณเนี้ย สับยิงโอ้ล่วง มาอีกหนึ่ง สับยิงโอ้ล่วง หมดตี้ <laughs> ปักธงโชว์ไปหนึ่งที ถ้าเล่น skin นี้ยังไงก็ต้องรักษาระยะนะครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่ AC80 ชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ได้จำ เอฟเฟกต์ผมว่าดูหน้าล็อบบี้มันชัดกว่านะ พอมาอยู่ในเกมแล้วไอ้สีนวลๆเนี่ยมันจางลงกว่าเดิมนะครับ ลักษณะออร่ามันจะคล้ายๆกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ฉลามอ่ะ อันนั้นนะเห็นชัดเลย เวลาถือไกลๆนี่เห็นเลยว่าเป็นออร่าฟ้านะ แต่ปืนนี้ถ้ามองจากระยะไกลเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยังเห็นเอฟเฟกต์ชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลอง insert ภาพให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็ลองดูด้วยตาคุณผู้ชมแล้วกันว่ามันยังชัดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมองจากระยะไกลมากๆเนี่ย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะฮะ สำหรับปืน AC แปดสิบ หรือ AC แปดสิบ เนี่ย ต้องบอกว่าณปัจจุบันมันยังไม่โหดพอที่จะใช้เป็นปืนหลักทั้งเกมนะครับ เหมาะใช้แค่ช่วงต้นเกมแบบป้องกันตัวจริงๆเท่านั้น พอตั้งหลักได้แล้วก็โยนทิ้งดีกว่า ไปเล่นปืนอื่นที่มันมี skin ลั่นสองเถอะ โหดกว่าแน่นอน ปัจจุบันนี้ปืนไหนไม่มีลั่นสองคือไม่ดีเลยนะฮะ เฮ้ย ผู้ใดแว้นรถ เด็กแว้นซิ่ง โอ้ลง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 ทำไม เพื่อนขับไปนู่น โดด โดดลงทำไม ไอ้คนขับก็บิดอย่างเดียว โดนยิงปุ๊บไอ้คนซ้อนโดดก่อน ไอ้คนขับแว้นไปนู่น ไม่ถงไม่ถามเพื่อนสักคำว่าจะยังไง จะจอด จะสู้ไหม จะตั้งไอวอล หรือว่าจะบิดหนี เหมือนเราไม่คุยกันนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ใครแอบประชุบระหว่างยิงตี้นู้น น่าจะเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่า อ่า เพื่อนล้มก็เลยมาชุบตรงนี้เลยนะ ใกล้ๆ ไปไหนแล้วล่ะ แอบอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น นอนอยู่เหรอ เอ้า ทำไมชุบเสร็จแล้ว อ๋อ นี่นอนอยู่ อ่า มียืนมอง <laughs> ยืนมองเพื่อน
Nope.
โอ้ย ยิงพลาด โอ้โธ่ จะแปะหัวซะหน่อย มีการเอาปืนเล็งเพื่อนข้างบนด้วยนะ อาจจะเป็นห่วงเพื่อนฉันลงมาหรือยัง น้องสิพี่ไม้ อีหยังวะน้องสิพี่ไม้ แต่ก็ทำสำเร็จนะ ชุบเพื่อนลงมาเรียบร้อย เพื่อนไม่มาช่วยด้วย เพื่อนน่าจะไปวิ่งเล่นในเมืองหาฟาร์มของ จี เอ็ม น่าจะให้ชุบเสร็จแล้วแบบสามารถเลือกปืนบนสวรรค์ได้อะ พร้อมลบอะไรแบบนี้ ใครเขายืนนิ่ง นะ <laughs> นั่งแคม ทำอะไรกันนะขูดหวยเหรอ นั่งมองต้นไม้ เอ๊ะ แต่เมื่อกี้มีคนเคาะมาข้างหลังนะ แถวนี้บ่นี่ ใครเคาะมาเมื่อกี้อ่ะ ไม่ทันมอง หายไปแล้ว อุ๊ย ตรงนู้นมาอีกหนึ่ง <laughs> ล้ม เนี่ยถ้าปืนเล่นระยะมันต้องประมาณเนี้ยนะครับ ยิงแบบสุดสโคปอะ ยิงสุดสโคปแล้วมันจะแบบไม่เบามาก ปืนมันโดนลดความแรงแหละ แต่ว่ามันโดนลดน้อยกว่าปืนที่ไม่บวกระยะนะครับ น่าจะมีอีกนะ แถวนี้ขอแคมป์ข้างบนแป๊บ ผมรู้สึกได้ว่าแถวนี้น่าจะมีอีกหลายคน ขอส่องก่อน นี่ไง ผู้บ่าว ห้าสิบหกเก้า โดนไปเกือบหมดหลอดแล้วนะ แม่แต่ว่าเจอไอวอลแบบนี้ เลิกคิดเรื่องเจาะเลย ดูความช้าของกระสุน ปืนไม่มีลั่นมันก็จะแบบยิงแล้วลันทดแบบนี้นะฮะ ยังวิ่งต่อ ไปต่อเปล่า เจ็บอยู่นะ อัดตัวเข้าไปนี่สามนัดมีครึ่งหลอด ถ้าเกิดมันได้ลั่นสองมา ผมว่าปืนเนี้ยคนจะอยากย้ายมาเล่นนะครับ เพราะว่านัดที่สองมันแรงกว่าปกติ วิวงอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ย แคมป์ยันจบเกมล่ะผม หาดักร้อยคนแถวนี้เนี่ยแหละ และผู้ใดวิ่ง โอ้วิ่งเข้าแถวด้วย จังวันนี้สับยิง จังวันนี้สับแม่ มันยิงคนวิ่งไม่ค่อยจะโดน ด้วยความที่กระสุนมันลั่นช้า มันเหมาะจะยิงคนยืนนิ่งๆอ่ะ สกินนี้ ดูดิ เจาะกว่าจะแตก กระสุนหมดแม็กยังเจาะไม่แตกเลย เลิกคุย ถ้าเป็นพวกบาเรตอะไรอย่างนี้นะ ยิงจากระยะนี้คือล่วงไปแล้วนะครับ แต่ว่า AC แปดสิบ นี่มันตามยถากรรมจริงๆ เนี่ยถ้าตอดแบบจึกๆอ่ะพอได้ รู้สึกว่าคนจะมารวมตรงนี้หมดเลยนะเนี่ย ชุมนุมเมืองพีคบ้อนี่ เฮ้ย ปับปับปับ <laughs> ล่วง สามนัดก็นอนได้ เหมาะจะเป็นปืนสายหลอยจริงๆ ไอ้แก๊งตรงซากปลักไม่ออกมาเลยนะ แต่เขาอยู่ขอบวง ยังไงก็ต้องวิ่งเข้ามา น่าจะติดตี้อื่นอยู่ ดักหลอยตรงนี้นี่แหละ ยิงฟรีอีสปอร์ต ปอกปอกปอก ปอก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  ปอก เอา ลูกหมด ปอกปอก ไม่ทัน นี่ขนาดบวก magazine มาแล้วนะ ลูกก็ยังน้อยคือเก่า เข้ามาประชิดบ้านได้แล้วมั้งเนี่ย รอดักอย่างเดียวอะใครวิ่งผ่านเมืองพีคมาวันนี้ได้โดนพี่แน่ๆอุ้ย ใครเล่นระเบิดร้อยเมตร เอาคืนไป แม่ โดดหนี ผมว่าเดี๋ยวต้องขึ้นมาชาร์จผมแน่ๆ นี่ มาดิ สภาพนำคำสอน อีหยังวะ ชื่อยาวๆ อาจจะต้องการนำคำสอนไปใช้หรือเปล่า ยังลั่นกันอยู่นะในพีค ผมเราไม่อยากจะลงไปเลย ปืนมันยิงกลางยิงไกลแลกกับใครไม่ค่อยจะได้ ได้แต่ร้อย เฮ้ย มีตัวเข้าวง เข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไปติดๆ หกคนสวดท้ายนะ ไม่ได้เวลาลุย อย่าไปหย่อง โอ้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 เบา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 หน่อยน้อน โอ้ใจเย็นใจเย็น ปืนพี่นะไม่ค่อยจะดี AC แปดสิบ ปืนพิการ ยิงสองนัด damage ไปเท่ากัน ขอเข้าวงก่อนละครับ จังหวะนี้ แคมป์บ้านนี้ก็ได้ เปลี่ยนจากสายโหดเป็นสายแคมป์ เขาเรียกว่าปรับการเล่นให้เข้ากับสไตล์ปืน จะไปยืนยิงยืนแลกกับเขาไม่ได้นะ AC แปดสิบ พีคตัวหนึ่ง มีคนจะเข้าวงหนึ่งตำแหน่ง กระสุนมันลั่นช้าจัด บางทีเรายิงไปนัดแรกเนี่ยเราอาจจะหงายเลยก็ได้นะ ยังไม่ทันได้สวนเขาหรอก มีเสียงเท้าข้างล่าง ไม่ใช่หนึ่ง สวัสดีวัยรุ่น โอ้ วัยรุ่นตัดอ้อย เสื้อลายยกแก๊ง สวัสดีครับ กระต่ายหมากับไก่ไหมเป็นไร ชื่อแต่ละคนนัดกันไปเข้าสวนที่ไหนเนี่ย เสื้อลายพอยต์มาเลยนะเรา น่ารักดีนะแต่งตัวเหมือนเหมือนกัน โอ้เล่นอะไรกันน่ะ ในบ้าน เอาไปหนึ่งต่อม เอาเรียบร้อย และใครก็หลอยอะไร ไอ้แน่ เจ็บไปดี เฮ้ย ไม่ได้ สองคนสุดท้าย คนนี้ เราจะต้องจัดการด้วย AC80 พระเอกของเราในวันนี้ รอดมาได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าจะรอดมาได้จนถึงท้ายเกมเลยการเล่นปืนนี้ ไม่เข้าวงอ่ะน้อน วงมานะ โอ้เจ็บปะน่ะ สองดอกร้อยหกสิบ นี่ฮะ โชว์ปืนไก่เจาะไอวอล เจาะชาตินี้แตกชาติหน้า โอ้ยน้อน น้อนอย่าวิ่ง น้อนอย่าวิ่งเร็วพี่ยิงไม่โดน ปืนลั่นช้าจัด ปูไอวอลเข้ามาครับ จังหวะนี้ครับ ยิงคนวิ่งครับ ยิงสิบนัดไม่โดนสักนัดครับ โอ้โห ความลั่นของปืน ปืนนี้มันอะไรกันแม่ ลั่นช้าจัดๆ เหมาะกับการยิงคนที่ยืนนิ่งๆจริงๆนะฮะ ถ้าจะเอาไปยิงลากตามคนที่วิ่งซ้ายไปขวาเนี่ยบอกเลยยากนะครับสำหรับปืนที่ยิงช้าแบบนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับ skin ระดับ Legend ของ AC80 สกินแรกนะครับ โดยรวมแล้วก็ผมให้ผ่านนะ skin นี้ หมายถึงผ่านไปไกลๆเลยอ่ะอย่าได้กลับมาอีกเลย <laughs>